จากเรื่องราวของขุนรองปัดชู ผู้นำชาวบ้าน 400 คน อาสาเป็นกองอัฐมาศต่อสู้กับทัพพม่าอย่างกล้าหาญรายการแอดอ่างทองวันนี้ ผมจะนำคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวของวัด 400 เมื่อกล่าวถึงวัด 400 คุณผู้ชมก็คงต้องเคยเห็นพระพุทธรูปปางป่าเลไลที่ตั้งสง่าอยู่หน้าวิหารภายในวัด 400 สำหรับรายการแอดอ่างทองในวันนี้ เราได้รับเกียรติจากท่านวีรวุฒิ ปุตระเสรณี พ่อเมืองของชาวอ่างทอง ได้มาเที่ยวชมวัด 400 และให้สัมภาษณ์เราเกี่ยวกับเรื่องวัด 400
ก็ตรงนี้วัด 400 แห่งนี้นะครับ คือผมก็ได้รับทราบประวัติความเป็นมาว่าโอ้มีประวัติที่น่าสนใจมากที่วัดแห่งนี้ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีหลวงพ่อใหญ่ องค์ใหญ่เป็นพระพุทธรูป ที่นั่งประทานพรนะครับ ซึ่ง ที่วัด 400 เนี่ยประวัติดั้งเดิมเนี่ยก็จะมาจากตั้งแต่สมัยสงคราม กับพม่านะครับ แล้วก็ขุนรองปลัดชูเนี่ย ก็ได้นำไพร่พลของประชาชนราษฎรเราเนี่ย 400 คน ซึ่งก็เรียกว่าเป็นกองอัฐมาศเนี่ยก็ไปรบกับพม่าที่ว่ากอประจวบคีรีขันธ์นะครับ ซึ่งสู้พม่าเป็นหลักพันนะครับ ก็สู้ไม่ไหว ก็ปรากฏว่าในการรบครั้งนั้นก็เสียชีวิตทั้งหมดทั้ง 400 นะครับ ก็เลยเป็นที่มาของตรงนี้ว่าวัด 400 เพราะฉะนั้นเนี่ยมากราบไหว้หลวงพ่อตรงนี้ก็จะมี มีผ้าเขาเรียกว่า เป็นผ้าห่มของหลวงพ่อเนี่ยนะครับซึ่งก็ทำพิธี ในโบสถ์เรียบร้อยนะครับก็เวลาท่านมา กราบไหว้ก็จะมาบูชาดอกไม้ธูปเทียนก็จะมีได้รับผ้าเนี้ยไปด้วย ก็จะใช้ในการที่จะคุ้มครองป้องกันนะครับให้ตัวเอง แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ก็ตรงนี้สิ่งหนึ่งที่อยากจะเชิญชวนนะครับพี่น้องไม่ว่าจะเป็นคนอ่างทอง หรือว่าคนจากจังหวัดต่างๆนะครับได้มามีโอกาสได้มากราบมาไหว้ขอพรจากหลวงพ่อใหญ่ที่วัด400แห่งนี้สักครั้งหนึ่งนะครับก็จะเป็นบุญเป็นกุศลแก่ชีวิตของท่านนะครับแล้วก็จะเป็นมงคลอย่างยิ่งท่านก็จะได้ไปไหนมาไหนด้วยความปลอดภัยแคล้วคลาดนะครับจากอุบัติเหตุเพศภัยต่างๆทั้งหลายทั้งปวงนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับผมมาที่นี่มากราบท่านเป็นครั้งแรกหลังจากที่เพิ่งมารับตำแหน่ง ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองมาแล้วก็รู้สึก ขนาดแดดร้อนๆก็ยังรู้สึกมีความสุขแล้วก็ไม่รู้สึกร้อนมีแต่ความร่มเย็นนะครับที่นี่ครับเชิญชวนทุกท่านครับ
58นะครับเป็นปีชงคือปีมะแม นะครับคือปีร่วมปีชงคือมะแมมะโลงฉลูจอนะครับ ถ้าหากท่านใดเกิดปีมะแมมะโลงฉลูจอนั้นวนรอดหลวงพ่อใหญ่วน5รอบนะครับแต่ละรอบนั้นปริกรรมพุทโธพุทโธพุทโธนะครับเพื่อ สะเดาะเคราะห์แก้กรรมคือสะเดาะเคราะห์แก้กรรมนี้ไม่ต้องไปเขียนชื่อ นามสกุลใส่พระประจำวันเกิดหรืออะไรใดทั้งสิ้นวนพุทโธอย่างเดียวครับผมเพราะว่าอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจด้านนี้แต่ว่ามีผู้รู้หรือหลวงพ่อที่อยู่ทางเชียงใหม่ท่านมานมัสการท่านบอกว่าถ้าใครเกิดปีชงปีนี้นะไม่ต้องให้ไปเขียนอะไรสะเดาะเคราะห์ให้เมื่อยหรอกโยมพุทโธพุทโธพุทโธ5รอบนะ ปีมะโรงมะเสงมะเมียมะแม่นี่มะทั้งหมดนี่ให้5รอบทั้งนั้นแต่ปีนี้ปีมะแม่ก็5รอบเช่นกันนะครับ
สำหรับวัด 400 แหล่งประวัติศาสตร์และสถานที่ท่องเที่ยวที่ยังรอคอยผู้มาเยี่ยมชม เพื่อสะเดาะเคราะห์เสริมดวงชะตา ยังคงรอต้อนรับทุกท่านอยู่ทุกวัน
ครับสำหรับรายการแอดอ่างทองวันนี้นะครับ ผมอนันต์ อิศวรรณและท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองนะครับ ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ
คำถามประจำสัปดาห์ถามว่าวัด400ตั้งอยู่ที่ตำบลอะไร ผู้ตอบถูกจะได้รับรางวัลพัดจากทาง CTH จำนวน2รางวัล คุณผู้ชมสามารถตอบคำถามชิงรางวัลได้ที่ Facebook อ่างทองเคเบิลทีวีหรือโทรมาที่ 035-625-485